หน่วยงานด้านความมั่นคงจัดทำแผนยุทธศาสตร์ทางทะเลนะคะเพื่อเตรียมรับมือกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2015 หรือว่าอีกไม่ถึง 3 ปีข้างหน้านะคะโดยให้ความสนใจกับการดูแลผลประโยชน์น่านน้ำในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกที่นานาชาติกำลังให้ความสนใจค่ะติดตามรายงานจากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
ความพยายามบูรณาการกำลังทางเรือของหน่วยงานต่างๆในรูปแบบของกองเรือยามฝั่งหรือโคสต์การ์ดที่หลายประเทศนำมาใช้รักษาผลประโยชน์ทางทะเล เป็นส่วนหนึ่งของการปรับแนวคิดการใช้กำลังทางเรือของกองทัพเรือไทยให้สอดคล้องกับการจัดทำร่างยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเลปี 2515 ถึง 2559 และสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งขณะนี้หลายประเทศให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ทางทะเลโดยเฉพาะในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกมากขึ้นทั้งการจับตามองปัญหาความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ระหว่างจีนและประเทศในอาเซียนผลประโยชน์ทางด้านพลังงานและการขยายอำนาจของสหรัฐอเมริกาที่เล็งเห็นว่าเส้นทางทะเลเป็นผลประโยชน์ของส่วนรวม ขณะเดียวกันก็มีความเกี่ยวข้องกับไทยอย่างเลี่ยงไม่ได้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือตำรวจน้ำประมงทั้งหลายแหล่เนี่ยกำลังจะใช้แนวคิดจากยุทธศาสตร์ฉบับนี้บูรณาการหน่วยทั้งหมดเนี่ยนะครับให้เป็นหนึ่งเดียวเขาอาจจะเรียกว่าหน่วยยามฝั่งหรือจะเรียกว่าช่วยหน่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับขณะนี้ประเทศรอบบ้านเราเป็นแบบนี้หมดแล้วนะแยกจากการปฏิบัติในการป้องกันเพราะขณะนี้ภัยคุกคามด้านทหารเนี่ยน้อยลงแล้วโอกาสที่เราจะขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยน้อยลงแต่ขณะเดียวกันเราก็ทิ้งประเด็นพวกนี้ไม่ได้
สอดคล้องกับการประชุมเชิงสัมมนาทางวิชาการของศูนย์อาเซียนศึกษาสถาบันวิชาการป้องกันประเทศในเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิยุทธศาสตร์ในมหาสมุทรอินเดียแปซิฟิก เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดและกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญของความมั่นคงทางทะเลในฐานะที่ไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2518 ซึ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มีความเหมาะสม
เพราะฉะนั้น สองภาคของมา
ต่อการเชื่อมโยงไปสู่ภูมิภาคอื่นในโลก
ที่ของอินเดียครับ ที่มีส่วนได้เสียโดยตรง กับเรื่องที่อยู่เฉพาะหน้าเราโดยตรงแต่ว่า10ชาติ
โดยเชื่อมต่อมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิก ซึ่งเป็นเส้นทางการคมนาคมยุทธศาสตร์หลักในการขนส่งสินค้าและพลังงานระหว่างโลกตะวันตก
แต่ก็ไม่เป็นไร8 ชาติเข้ามาพูด มองภาพ ในลักษณะที่ ด้านที่เป็นภาค
และโลกตะวันออก
ภูมิภาค นะครับที่ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่ามหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกนะครับตะวันตกหรือแปซิฟิกตอนใต้นั้นถ้านับแค่นี้นะครับ ก็มีเส้นทางเดินเรือ ที่ยาวและหลากหลายที่สุด แห่งหนึ่งในโลกนะครับมีความหลากหลาย มีเป็นจุดสำคัญในทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับหรือภูมิยุทธศาสตร์อย่างมาก
ขณะเดียวกันแผนการจัดตั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนจะได้กำหนดให้มีการส่งเสริมความร่วมมือเพื่อความมั่นคงทางทะเลหรือ Maritime Security Cooperation เพื่อรองรับภัยคุกคามทุกรูปแบบทั้งปัญหาเขตแดนทางทะเลการก่อการร้ายทางทะเลโจรสลัดภัยธรรมชาติและการทำผิดกฎหมายทางทะเลแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีความร่วมมืออย่างต่อเนื่องทั้งการลาดตระเวนร่วมและการป้องกันการทำผิดกฎหมายบริเวณช่องแคบมะละกา ขณะที่ยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเลปี 2515 ถึง 2559 ที่หน่วยงานด้านความมั่นคงจัดทำขึ้นจะสอดคล้องกับนโยบายความมั่นคงของสภาความมั่นคงแห่งชาติและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติภายใต้กรอบการพัฒนาศักยภาพความมั่นคงทางทะเลการคุ้มครองการใช้ประโยชน์ทางทะเลการสร้างความสงบเรียบร้อยความสมดุลและยั่งยืนของทรัพยากร การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และตระหนักรู้ถึงความสำคัญของทะเล รวมทั้งการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ นักวิชาการด้านความมั่นคงเชื่อว่าผลประโยชน์ทางทะเลมีความเกี่ยวข้องกับพลังอำนาจที่เปลี่ยนแปลงภูมิยุทธศาสตร์จากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแอตแลนติกมาสู่มหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกในวันนี้ท่ามกลางการเติบโตของมหาอำนาจอย่างจีนและอินเดีย ขณะเดียวกันก็มีความแข็งแกร่งทางทหารของสหรัฐอเมริกาที่ขยายเพิ่มมากขึ้นเดิมพันกับผลประโยชน์มหาศาลด้านพลังงานและการขนส่งทางทะเลซึ่งไทยจำเป็นต้องกำหนดจุดยืนให้สมดุลต่อความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจและเพื่อนบ้านในอาเซียนพร้อมกับการแสวงโอกาสที่เหมาะสมในทุกมิติ ดวงทิพย์เยี่ยมพบไทย PBS รายงาน